สวัสดีค่ะอู้ Thank you ขอบคุณค่ะ
ค่ำคืนมืดมนลงครั้งใด
1000 One more ขอบคุณค่ะพี่ปอง
ไม่จางหายไปเก็บคืนวันที่เคย
สบายดีไหม
คงไว้ในอ้อมกอดแม้ว่าเราต้องห่างกันแสนไกล ส่งลมหายใจกล่อมหัวใจ มาใหญ่น้อยลอยลอยออกไปอยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจยังถึงไม่คืนกลับมาฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอโปรดช่วยพากลับมา
ขาดคนหนึ่ง กับอีก800 Selamat datang
หัวใจแทบขาด ลมเพลงลมพัดพาเรา ยังรออยู่ตรงนี้ไหม
ขอบคุณค่ะ
หัวใจแทบขาด
ภาษาอะไร ไม่รู้ เวียดนาม เอ้ยไม่ใช่ มาเลเซีย ซินเจ้าเวียดนาม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย จำชื่อยุทธได้ก็ดีแล้ว ไม่เชื่อ ขอดูหน่อย พี่แม็กวันนี้ค่ะ พี่พี่ค่ะ ใครสนใจถามได้นะ 1,000 นะ วันนี้ยังไม่ได้สักพันเลย เขาบอกว่าถ้ามีคนเริ่มจะมีคนตามเยอะๆ พี่ช่างวันนี้ค่ะ โอ้ย ขอหอมพุงหน่อย กินอะไรดีอะ ถ้าส่งหมื่นได้อะไร ได้ส่ง ส่งหมื่นก็ได้10โอนหมื่นได้20 <laughs> มีเป็นร้อยส่งมาเลยส่งมา100,000ก็ ไม่สูญเปล่าหรอก ใช่ เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แต่สักเธอน้องชาย เธอ